ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับพลทหารนำชัยสุขบันเทิงนะครับพลทหาร ที่ขอสมัครอยู่ต่อปีสามนะครับ เนื่องจากผัดของเขาก็ปลดไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็มาฟังความรู้สึกจากปากของเขานะครับ
สวัสดีครับ ผมพลทหารนำชัยครับ
อ่าเดี๋ยวหมวดขอถามนะครับทำไมมีความรู้สึก ในใจที่อยากอยู่ต่อปีสามครับ
ผม มีความรู้สึกดีต่อหน่วยครับ มีความผูกพันครับ รักพันถังครับ
แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อ๋อ สิ่งตอบแทนที่จะได้รับจากการอยู่ต่อปีสามนี่ได้รับอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้เงินเดือนแปดพันครับ
แล้วรวมทั้งหมดได้เท่าไหร่
ก็ทั้งหมด ก็เป็นหมื่นนะครับ
อืม อยู่ได้ไหมเป็นหมื่น
อยู่อยู่ได้ครับ
แล้วถ้าสมมติปลดไปปลดไปนี่กลับบ้านไปทำอะไรถ้าเกิดไม่ได้อยู่ต่อปีสาม
ทำไร่ไถนา ปลูกมัน ครับ
แล้วที่เขามีโครงการว่าจะให้ทหาร ไปสอบโรงเรียนจ่าหรือสมัครต่ออะไรนี่ทำไมนำชัย มีความคิดที่จะเข้าเป็นนักเรียนจ่าหรือสมัครต่อไหม
ไม่มีครับ
ทำไมอะแล้วอยู่ต่อไปทำไมปีสามปีสี่
ก็อยู่ช่วยงานเนี่ย
อ๋ออยู่ช่วยงานพันถัง
ครับ
เนื่องจากเขามีความรักและผูกพันในหน่วยงานนี้มากครับ เขาก็เลยสมัครอยู่ต่อปีสามครับ
ต่อกำแพงกำแพงขึ้นไปยจ
เออผัดผัดเดียวกันนี่ที่เข้าที่สมัครอยู่ต่อปีสาม
กำแพงขึ้นไปยจนิดเดียว
ออก
ที่ด้วยของเดือนนี้
ที่ไง ที่ไหน
อ๋อ
นี่
ขึ้นไปอยู่ยคเลย
ออกที่ นี่ไงออกที่
แต่ของเดือนนี้นิดเดียว
เราก็เขียนที่ลงไปแล้วก็เขียนเลื่อนลงไป
ผัดเดียวกันที่อยู่ต่อปีสามนี่มีกี่คนครับ
เขียนที่ลงไปเนี่ย เนี่ยที่นี่ตรงนี้แล้วก็เลื่อน
เวลาข่าวรับมาเขาจะเอามาให้เราเฮ้ยแต่ก่อนนี่แล้ว
ครับ
ผัดเดียวกันที่อยู่ต่อปีสามนี่มีกี่คนครับ
ทีนี้เขาเอาขึ้นไปข้างบนมัน มันไม่มี
แม่นี้เดือนมกรา
สามคนครับรวมผมเป็นสี่ครับ
แต่ว่าเดือนเดือนธันวาหานิดเดียว
อ๋อที่อยู่ต่อปีสามนะ
ใช่ครับ
อ่า
ปกติมันเขาข่าวจะเอามาให้ผมนะพี่
ผัดน้ำชัยนี่เขาเรียกผัดแล้วผัดหนึ่งผัดสองผัดสามปีหกห้า
สามหกห้าครับ
อ๋อสามทับหกห้านะอยู่ต่อที่หน่วยนี้สี่คนใช่ไหม
แต่ว่าเขาเอามาให้ยอคอพี่
ใช่ครับ
หรือหลายหน่วย เฉพาะ
หลายหน่วยครับอยู่ที่ ค่ายค่ายตากใช่ไหมครับที่เขาอาร์มแดงอะครับค่ายตากใช่ไหมครับ
ต่างไหนพันร้อยสองเหรอ
ตากสินครับตากสินครับใช่ครับหนึ่งคนแล้วก็
พันร้อยสองครับค่ายตากสิน
แล้วก็พันบกอีกหนึ่งคน
เอ้าทำไมสมัครเข้ามาตั้งเยอะแยะทำไมผัดนำชัย ขอสมัครอยู่ต่อปีสามแค่สามสี่คนนี่ครับ
เขาเขาอ๋อเรื่องไอ้ที่ เรื่องที่เป็นอะไรนะครับที่เป็นจ่าจ่าต่อจากพลทหารเลยครับเขามันเพิ่งมาครับเขาเลยสมัครปีสามรอกันครับ
อ๋อ อ๋อแค่นี้ใช่ไหมมีแค่สามสี่คนเอง
ครับ ครับผม
อืม แล้วตำตำแหน่งหน้าที่ที่นำชัยอยู่ที่นี่ทำหน้าที่เกี่ยวอะไรบ้างครับ
เป็น ผู้ช่วยเสมียนกำลังพล
แต่ละวันทำอะไรบ้างครับ
แต่ละวันครับ เอ่อตอนไหนตอนตอนเช้าครับ
ตั้งแต่ตื่นเช้ามายัน หมดเวลาราชการ
ตื่น ตื่นเช้าทำความสะอาดครับ ก็เจ็ดโมงสี่ห้าก็แถวพยายามใหญ่ครับผมเป็นคนแต่ครับ
อ๋อนำชัยเป็นพลแต่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อไปเรียนพลแต่รุ่นไหนมาเนี่ยครับ
รุ่นหนึ่งหกครับ
รุ่นหนึ่งทับ
หกหกครับ
หกหกใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มีรุ่นน้องพลแต่กี่รุ่นแล้ว
รุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียวใช่ไหม
ครับ
อนาคตข้างหน้านี่จะอยู่ต่อปีสี่ไหมครับ หรือแล้วแต่
ไม่ทราบครับต้องดูก่อน
อ๋อ
ดูไปเรื่อย
เดี๋ยวจะถามฟอหนึ่งนำชัยนี่อยู่ต่อปีสี่ได้ไหมครับ
เออขอขาดอีกเรื่องหนึง เหตุผลแห่งการกู้ เอาไปทำอะไรนะ
นี่ครับพลทหารนำชัยของเราครับเขา
เอาไปให้พ่อเอาไปทำอะไรล่ะใช้หนี้กิน
จากที่หมวดดูแล้วนำชัยก็มีความขยันขันแข็งนะที่อยู่ที่นี่นะ
ซื้อที่ดิน ให้พ่อใช้หนี้นะให้พ่อ
อยู่ด้วยกันมาสามปีนำชัยก็นี่ปีนี้ปีที่สามเข้ามาก็หลายเดือนแล้วนำชัยก็มีความขยันขันแข็งนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ดีนะครับ
มีลูกมีเมียไหม มีเมียหนึ่งลูกหนึ่งนะเมียทำงานป่ะ
นำรุ่นน้องทำงานครับรุ่นน้องทำบ้างไม่ทำบ้างนำชัยก็จะทำเองนะครับ
ไม่ประชาองค์กรโอเครับทราบ
จบที่นำชัยทุกอย่างครับอ่า
ที่องค์กรคือหนึ่งก
ก็เป็น
ก่อน
ทหารที่นิสัยดีมากครับ
การท่านต้องละเอียดนิดนึง
แล้วมีอย่างอื่นที่จะพูดต่อไหมครับความรู้สึก
ครับ
ๆไม่มี
ข้าราชการที่นี่เป็นไงบ้างครับน่ารักหรือโหดร้ายยังไงบ้าง
น่ารักครับดีทุกคนเลยครับ
ครับครับ
อ๋อครับ
ใครเป็นหนังสืออะ
มั่วคำสั่ง
ครับอะไร
เข้ามาแล้วไงเดี๋ยวจะเอาข้อมูล
ครับ
ผู้พันเซ็นหนังสือแล้วนะ
ให้นำเสนอให้เขาเซ็นแล้วเซ็นเราจะโทรเซ็น
ที่เท่าไหร่ไม่เขียน เอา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 
นี่ข้างหลังก็เป็นทหารการเงินนะครับ
ได้ยัง ได้ที่ยัง
เป็นสมุของเรานะครับ
ที่เท่าไหร่
อ่าอี
เอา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 
พีนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาเพิ่มเติม อี พี ต่อไปนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ ไปกันต่อ